Welcome back to Channel 8 Muay Thai Super Champ.
มันกันต่อครับกับเด็ดมวย เดือดครับวันนี้ใน
Our first fight this evening
รูปแบบของสดบท เก๋า
will be fought at 60 kilograms, featuring fighters from France
คู่ที่2 ครับ60 กิโลกรัม
and Thailand. Our first fighter from the blue corner, 19 years of age, with 35 fights and 25 wins under his belt. Please put your hands together for Patel Claude Joseph from France.
นักมวยฟอร์มสดจากฝรั่งเศสครับพาเทลครอสโจเซฟ วัย 19 ปีครับสูง 172 เซนติเมตร ในทีมงานของ Max Sport Gym
จาก เมืองริองประเทศฝรั่งเศสครับผมนี่คือพาเทลคลาวโจเซฟ และคู่ชกของเขามุมแดงครับ อายุ 18 ปีครับ จากนครสวรรค์ประเทศไทยครับ ชกมาแล้ว 40 ไฟต์ชนะ 25 และเสมอ 5 ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ลูกเต๋ามวยไทยบางแคเหนือ from Thailand.
นักสู้จากนครสวรรค์ปากน้ำโพครับลูกเต๋ามวยไทยบางแคเหนือครับ
Standing on 18 years of age from Nakhon Sawan, Thailand. This is Lukdao Muay Thai Bang Khae Nuea.
แม่บางดีเหลือเกินครับ เดี๋ยวดูครับอาวุธจะเป็นอย่างไร18กับ19ครับ169 172ลงตัวที่60กิโลกรัม ป่าปูครับสุรชาติใบสมุทร
ฟอร์มสดอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับพาเทลครอสโจเซฟครับ ลูกเต๋าแม้ว่าจะวัยพรรษาน้อยกว่าแต่ว่าเรื่องของประสบการณ์บนสังเวียนนี่เหนือกว่าพาเทลครับ
แต่ดูด้านข้างนี่บางกว่าเยอะเลยครับ เป็นห่วงแรงปะทะนี่แหละครับทีต่อทีนี่ครับ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับทางด้านของพาเทลนี่ครบเครื่องนะครับ ไปซ้อมอยู่กับหลายๆค่ายครับ ทอแสงเทียงน้อยก็ไปครับสอเดชะพันธ์ก็ไปครับนี่ครับชาวต่างชาตินี่เขาเสียสตังค์เรียนนะครับ มีสิทธิ์เลือกได้ครับ
วันนี้ครับมาดูครับลูกเต๋าจะเขย่าโจเซฟได้หรือเปล่าโอ้โห
กิ้งโคโลไปแล้วครับลูกเต๋า
ไปฟังอีราค่าอีลมเลยครับตอนนี้ครับ พาเทลคอสโจเซฟ เดินหน้าใส่แหลก
เตะไปนี่คนเตะกระเด็นนะครับ โอ้โหแล้วดูจังหวะโดนสวนนี่ครับ
โอ้โหหมัดขวาครับ
โอ้ย โอ้ยจะไหวหรือเปล่าครับดูแล้วทีต่อที ยวบยาไปหมดแล้วครับแฟนๆครับโอ้ยโอ้ย กระเด็นกระดอนครับ
โอ้โห
โอ้ยหัวทะลุ
โดนกับพันชิงบอลเลยครับอย่างนี้
ไปนอกเชือกครับ
ตั้งหลักตั้งลำกันใหม่ครับลูกเต๋า
ชื่ออะไรไม่ชื่อก็ชื่อลูกเต๋ามันก็กลิ้งไปโคโล่เลยครับ
แหมตอนนี้ถล่มแรงแล้วครับ พาเทลคลอสโจเซฟโอ้ยอัดเข่าไปอีกลูกเต๋าว่ายังไงครับ
ไม่ไหวแล้วครับ แม่บางซะเหลือเกินครับ ใจสู้อย่างเดียวไม่ได้นะครับอาวุธก็มาด้วยนะครับ ไหวไหม
โอ้กระโดดเข่าลอยใส่เลยครับพาเทลคลอสโจเซฟ จับประเด็นศึกให้ได้ครับยกแรก เวลาเหลือเฟือครับอีกประมาณ50วินาที
โอ้ยเจอฝรั่งเป็นมวยด้วยนะครับ
โอ้โหเสียบครับจบเลยครับ
พอครับพอครับไม่ไหวครับ วางแล้วก็เบาเหลือเกินครับอาวุธน้ำหนัก แม่โดนข้างเดียวเลยครับลูกเต๋า
ชมภาพช้าครับ โอ้โหเสิร์ฟอาวุธตลอดครับ หมัดเท้าเข่าศอกมาแบบครบเครื่องครบครันครับ พาเทลคลอสโจเซฟ โอ้โหตัวลอยครับ แทงเข่าแต่ละจัก แหม่เตะทีนี้กระเด็นเลยนะครับ และนี่ครับลูกสุดท้ายครับ ลูกลาจาก โอ้โห แทงได้หนักจริงๆนะครับ
And now winner by way of TKO in round number one, the blue corner
นักมวยฟอร์มสดจากฝรั่งเศสครับพาเทลคลอสโจเซฟเอาชนะน็อกลูกเต๋ามวยไทยบางแคเหนือไปได้ในยกแรก
from France, Patel.